จ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคนคือเก่าจ้ะมือในแม่ป้าพามาหาเห็ดอีกแล้ววาแล้วไปเก็บกันเลยจ้าอดอกนึงจ้ะอู้ดอกนึงงยูใต้ต้นใหม่ขอนพี่น้องใต้ต้นใหม่เหมนจ้า พี่น้องจะเห็นหอวอยบ่แไปต้นใหม่เลยข้างใดนี่อีโน่นี่ประต้นแต่ต้นใหม่นะมโงเลยพี่น้องโอ้ไปไปนีกแล้วจ้ะ ดอกนี้เทาแล้วพี่น้องดอกนี้แม่จ้ะดอกนี้เทาแล้วเสียดายเด้เนาะพวกนี้เทาถิ่นไหมพี่น้องไหมเสียดายเนาะมีดอกได้หน่อยจ้ะมีอีกนู่น 내바보이러자 너이 갑자. 갑자기 내게 나타나 준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫 눈에 반한 다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 야, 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 이 야, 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 이 야, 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 고 야, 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 나 야, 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 소클럽만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 going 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 I'm going

I'm done me.